พี่อาร์ตตรงนี้เหมือนรูเลยเห็นปะรูนั่นเห็นปะเห็นรูปะ เดินไปรูเลย
เอ้ยเอ้ยสุดยอดเลยตรงนั้นอ่ะ
SNIPLERIFER
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมกับพวกผมทั้ง 3 คนนะครับ รอบนี้มีอาลีฟีดเข้ามาด้วยนะครับผมสวัสดีครับคุณอาลีฟีด
สวัสดีครับ
นี่ ส่วนอันนี้คือพี่ฮาร์ดไวกิ้งเหมือนเดิม พวกเราหลังจากสร้างเกาะลอยฟ้า เราต้องลงไปหาทรัพยากรเพิ่มนะครับ เพราะว่าตอนนี้ของเราแทบจะไม่มีใช้แล้วนะฮะไป พวกเราไปสำรวจแถวๆนี้ละแล้วเราเห็นเกาะเห็ดใช่ไหมพี่ฮาร์ด
อืม
แล้วพี่ฮาร์ดจะนำไป
ใช่
มันไม่มีเรือปลาไปเองก็ได้
ให้พี่ฮาร์ดนั่งเรือพี่ฮาร์ดไป
อยู่ไหนกันวะ
นี่ใครเอาทอดมาปักไว้เนี่ยพี่อาร์ตเหรอ
อืม
ไม่จิ้งจอกมันปักไว้เห็นปะ
น่ารักนะมาเป็นทัวร์จีนเลยเรา
เฮ้ย EXP ใครวะ
<laughs> มันมีพีลอยอยู่ด้วยอ่ะ เก็บเลย
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
แต่ว่าต้องมีคน
เฮ้ย
มาฆ่าตัวตายที่นี่
อะไรพี่ดูทำธรรมชาติ
ไม่ธรรมชาติแล้วล่ะเรามีคนขุดไว้
ทำจากธรรมชาติ 100%
ไปก่อเหตุดีกว่าไปเอาวัวดีกว่า
อะไรพี่เพิ่งเข้ามาครับอะไรพี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะพี่อาร์ตอยู่ไหนอะ
ไปเอาวัว
ก็อยู่นี่ไงกำลังจะไปก่อเหตุเนี่ย
เอ้าไม่มาพร้อมกันนะ
มันเออเขาอยู่เกาะเมืองไอ้อยู่เกาะไอ้นี่อยู่เลยเนี่ย
ไปแล้วเหรอ
มาเร็วสกอยของพี่
ไปเลย อยู่ด้านขวาด้านขวาลูกพี่ตัวซ้ายหน่อยพี่ท้ายหน่อยซ้ายหน่อยเออ
ผมปรับภาพระยะไกลอะไร
ซ้ายซ้ายอีกนิดซ้ายซ้ายอีกนิดพี่ซ้ายอีกนิดซ้ายซ้ายซ้ายเออเออ
ซ้ายทางนี้เหรอ อันนี้ปรับมุมมองบุคคลที่3อะ
ขวาขวาหน่อยขวาหน่อยพี่ เออนี่แหละตรงไปเลยพี่เฮียบอกเป็นวินเลย
เฮ้ยมาแล้วมันโผล่แล้ว <laughs> มันเพิ่งโผล่ เฮ้ยเกาะสวยอยู่สวยโลน
ค่อนข้างไกล
ไหนพี่ฮาร์ดอยู่ไหนวะ พี่ฮาร์ดอยู่ใต้น้ำเหรอ
โอ้ยังไม่มาเลยเอ้ยนั่นมีโอเชียนโบนาเมนต์ด้วยนะ
เป็นหมู่บ้านเหรอหมู่บ้านวะ
นี่ไงบัวเห็ดอู้โอ้ยสปอนต่อหน้าเลย ไม่มีอะไรเลย
มันขึ้นยังไงอะ
มีแต่บัวเห็ดนั่นแหละคือทรัพยากรอันมีค่าเพราะมันคืออาหารที่ไม่จำกัด
ใช่ มันมีแค่นี้นะตามกฎสปาวแค่ไหนมีแค่นั้นไม่เปิดเพิ่ม
ก็บัวเนี่ยนะ
เออฮะ
3 ตัวเนี่ยนะ
เฮีย
แล้วผสมมันยังไงอะ
เหมือนเดิมหญ้าเลยหญ้าล้วนๆมันต้องมีข้าวหรือไม่ก็เอาตีเรือขึ้นมาบนบกให้มันนั่งในเรือไปเลยก็ได้
ไปเอาไปเพาะ เอ้ยอย่าทำน้องลงไปลงไปเอ้ยอย่าทำผมผมไม่อยากไป ผมอยากอยู่ที่นี่ดูดิมันไม่ยอมหันหน้าลงทะเลเลยเฮ้ย
ไปเอาไปเลยเอาไม่เอาอีกตัวเหรอ
ไอตัวก็ได้เอาไปเพาะ
พีเตอร์เอาเรือมารับฝั่งนี้ได้ป่ะเดี๋ยวผมจะโยนทิ้งลงไปเนี่ย
ไม่ได้ ไปคนละคันไปนี่
ไปเอาไปเลย
รถขนส่งวัวมาแล้ว
โอ้ยมาได้ไงวะเนี่ย
ปูนปูน
และเกาะนี้แม่งวิเศษอย่างหนึ่งอะ monster ไม่เกิดด้วย
ฟาร์มเฮาสดใหม่ทุกเช้าเหมือนฟาร์มเฮาเลยว่ะ
ก็เหมือนจริงกันแหละ
ฟาร์มเฮาหอมกุ่นจากเตาอร่อยถูกใจเราฟาร์มเฮาฟาร์มเฮา <laughs> เพลงแม่งโคตรเก่าเลย <laughs> เด็กสมัยนี้ไม่เคยฟังหรอกนะ
ไม่แล้ว เราจะเอาขึ้นยังไงวะ
พี่อาร์ตพี่ช่วยขึ้นไปแล้วก็เทน้ำลงมาดิ
อืม ใจเย็นดิ
พี่
ถึงแล้วเหรอ
ปากลัวขึ้นไปได้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาถังน้ำให้พี่เทลงมาจากตรงกลาง
เออ
วัวมันจะไม่ตกลงมาเหรอพี่
ไอ้นี่ซากปรักหักพังนี่มีคนหากล่องยังไงเนี่ยซาก
อยาก
โอ้ซากนี้
ปรักหักพัง
ไปแค่
สมบูรณ์มากเลยอ่ะไม่มีรอยแตก
แต่ซอมบี้ใต้น้ำอยู่นะผมว่าเอาวัวขึ้นก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันตาย อะมันมีเกาะเห็ดสองอันเหรอ
ก่อเห็ดเยอะที่เนี่ยไปงั้นหน้าที่ของพี่คือปลากลัวขึ้นไปหรือจะให้ผมเป็นคนขึ้นพี่มีบล็อกปะล่ะในตัวถ้าไม่มีผมปลากลัวแล้วมาเฝ้าวัวซะ
ไปสิมีถังน้ำไหมเนี่ยวิวัฒนาการ
เสียง มีอยู่
มา
ผมขึ้นพี่เฝ้าวัวตัวนี้ไว้นะ
แล้วทำไมไม่ทิ้งขวานหรือทิ้งดาบให้ผมสักอันนะ
ผมไม่มีดาบเหมือนกัน
ยามีดาบมีขวานไหม
อืมไม่มีอ่ะ
โอ้ยโอ้โหโดนไปหนึ่งที เฮ้ยเสียงอะไร โอ้มีสองตัวเลย อย่ายิงมา ภารกิจเดินทางไปที่เขาเหลียงซานเอาคัมภีร์พระไตรปิฎกไปไว้เฮ้ยผมใกล้จะถึงแล้วตรงนี้ใครต่อบล็อกไว้ก็ไม่รู้ไม่สวยเลย
เฮ้ยตอนนี้เราต้องรับประกันความเสี่ยงว่าเรือนึงอะมีซอมบี้กับวัวพร้อมกัน
skeleton ดักหน้า
และอีกเรือนึงอะมี creeper เราต้องรับความเสี่ยงนี้ให้ได้
ลิฟต์สวรรค์กำลังลงไปทุกคน
แล้วเราจะเอาวัวขึ้นยังไงอะ
ก็
ก็จะใส่มันแพ็กให้มัน
เอาเดี๋ยววัว respawn หายไม่ก็คือยืนเฝ้าอยู่นะไม่ได้ไปไหนกันเลย
โดนแดก
หายไปตัวหนึ่งใช่ไหม ชีวิตจริงทำไม่ได้แล้วนะ <laughs> มาแล้วมาถึงแล้ววัวเอ๋ยบ้านใหม่ของเกงไงเล่า เรียบร้อยรู้จักทักทายเพื่อนใหม่ซะบ้างนะคาบถ้วยก่อนโอ้มันให้มา4ถ้วยเลยเหรอ และอันหนึ่งมันเพิ่มเท่าไหร่เนี่ยโดดลงเรือเลือดลดปะ
โอซีเลยโอซี
โอ้โหลดด้วยวะ
หันไม่ได้อีก ขับไวจังวะ
โอ้
ชิบหายแล้วถ้าเราตรงไปข้างหน้าเราจะเจอของดีเลยแหละ
อ้อมเดี๋ยวโดน jump scare มันแบบเป็นพื้นที่ต้องคำสาปมันน่าเข้ามากเลยเว้ยมันทำเหมือนแบบล่อคนเข้าไปแล้วแบบคนไม่รู้อีโนอีเน่ก็จะแบบวึงอ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอขี่เรือเล่นก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยข้างล่างมีป้อมปราการด้วยอะไรฟรีเห็นปะของเนี้ยนัมเบอร์โลน
ไม่ เห็นแล้ว ผมขับเรือผิดทางเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าตอนที่เราเกิดเราไปฝั่งไหนกันไงหันหน้าไปฝั่งไหน
เฮ้ยผมได้พื้นสีม่วงเอาไว้ทำอะไรวะ
สถานะช้อนนี่คืออะไรวะ
สถานขุดไม่ได้ไง มัน
ไปไหนกันแล้วอ่ะ
ไม่ให้พี่เจาะเข้าไปมันจะให้พี่ดำเข้าไปแทนว่ากูตายเฮ้ยพวกซอมบี้ใต้น้ำน่าเกลียดน่ากลัว2ตัว5 บาท ตรงที่เชื่อมกับเกาะของเรานะครับจะเป็นจุดที่ทำให้ monster เกิดนะฮะแต่ว่ามันจะสร้างใกล้ไปหน่อยสงสัยต้องขยายไปถึงตรงนู้นนะครับผม สร้างใกล้เกินมอนไม่เกิดนะครับเอาล่ะหลังจากที่เราได้ชุดเกราะครบแล้วทีนี้เราก็จะไปผจญภัยที่หมู่บ้านโจรกันไปกันเถอะพวกเรา let's go
ไปไหนอะ
ทางไหนอ่ะ ไหนอ่ะทางไปทางไหนอ่ะ
ต้องขึ้นเรือสิ
ไม่ครับเข็มทิศแต่ไม่มี redstone กันเลย
เอ้ยไม่ต้องผมจำได้
อธิบายหน่อยข้าเก็บบ้านอยู่เทนาน
ไปเลยพี่อาร์ ตตามมาพี่อาร์ตมาใกล้ๆเลยผมจะเอาเชือกผูกไว้พี่จะได้ไม่หลง
เออ
มันหันหลังไม่ได้เฮ้ยเสียง
ใครมานั่งเรือลำนี้ดิยังนั่งลำนั้นวะ
เกี่ยวด้วยอ้าวเชือกหาย
<laughs>
ไป
เฮ้ยระวังโดนไอ้หน้ากาไอ้การเดียนยิงตายนะ
เฮ้ยผมเป็นกวางเรนเดียร์ลากเรือซานตาคลอส
ก็ถือว่า pickaxe เท่
Let's go
เท่เท่เท่ pickaxe เท่ดีใช่อะ
ก่อนน้ำแข็งตอนนั้นน่าไปสไลด์เล่นมากเลย
ใช่ผม <laughs> ความคิดผมก็อยากทำอย่างนั้นแหละ
โคตรนิ่งโคตรซิ่งโคตร sad โคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอร์เจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟบูบาบูบาแวบแวบเฮ้ยเราต้องจากบ้านเราแล้วเหรอเนี่ยมัน fade หายไปแล้วดูเรือเราข้างหน้านี่ท่านผู้ชมถ้าผมมีบาซูก้าแล้วก็ผมยิงท้ายเรือเลยโอ้ยข้างล่างนั้นมีอันนั้นนี่โคตรเยอะเลยเห็นปะ
นั่นแค่ ฮะ
ข้างขวาเราอะมีประมาณ4อันเลยมั้งนะ ดูดิ
แต่นี่ไม่ใช่เป้าหมายหลักเราแก
มันมี4อันเลยอะลงไปดูหรือยังอะปาดมันคือหลายแท้
ยัง ยังผมยังไม่ได้ลงไปเลยจะลงไปดูปะล่ะ
มีซากเรือตรงกลางแล้วก็มีป้อมอีก3ป้อมอะพี่ดูเลยพี่ฮัทหรือมันทั้งป้อมหมดเลยวะน่ะตรงนั้นอะโอ้น่าจะรวยนะลงไปตรงนั้นบอกเลยไปไหม
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้ข้างหลังไงเห็นปะนะตรงนั้นนะเนี่ย
อ๋อ
น่ะดูดิเห็นไฟข้างล่างว่าเลยฟีดมันป้อมหมดเลยซากแบบเป็นทั้งเมืองเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบซากเดียวอ่ะแล้วก็มีประตูนรกเลยปะ
เออ ลงไหมพี่
A few moments later.
เราต้องเก็บ
อุ้ย
เราต้องขี่ผ่านผ้าคุ้มครองตรงนี้ก่อน
ต้องโดนเป็น jump scare จะขุดแร่ช้านะไม่ดี
มันติดอยู่แล้วล่ะเพราะเราต้องผ่านค่าคุ้มครองตรงนี้นะพี่อาเห็นไหมล่ะผมเห็นบอสตัวหนึ่งอะ
โอ้ jump scare ไปหนึ่งที แกคิดว่าแก jump scare ฉันแล้วแกจะทำร้อยได้ขนาดนั้นเลย
มันทำได้นะลองไปวัดกันมันดิ
เฮ้ยผมเห็นหางบอสมันโผล่มาด้วย <laughs> จริงๆ Minecraft คุณจะทำเรือให้เหมือนเกม Sea of Thieves นะ <laughs> แค่จำ Sea of Thieves ที่เราเล่นได้ป่ะ ถ้าใครไม่เคยดูนะครับอย่าลืมกดดูที่ลิงก์ด้านบนได้นะครับ
<laughs> มันก็โจรเรือทิ้งไว้
เอ้ย creeper ถ้าเดินโคตรตลกเลย creeper โอ้นี่มัน Minecraft แบบคลาสสิกดูดิโอ้ Minecraft ธรรมดาเขาเล่นกันอย่างนี้แหละแม่งไม่ใช่เหมือนพวกกูโอ้เรามาถึงประเทศจีนแล้วทุกคน
ถึงเนี่ย
เอ้ยไปเลยสนะสวิชโอ้ยโอ้ทุ่งโล่งๆอย่างนี้มันแบบมันรู้สึกเล่นสนุกดีนะผมว่ามันสวยมากเลยอะไรฟีผมชอบที่นี่อ่ะ
บัว
ยิ่งลง mod หญ้าเขียวแล้วมันแบบมันโล่งอย่างนี้ก็สู้มอนง่ายมากเลยเอ้ยเล่นมุมมองบุคคลที่3มันพี่อาร์ตสนุกมากเลย โอ้ยปาดแบบ double kill จุก
ตายเลยเบอร์ double kill แน่เดี๋ยว
เฮ้ยมันจะยิงหลังพี่อาร์ตแล้วนี่ไงหนึ่งนัดอยากได้หน้าไม้ว่ะหน้าไม้ up เต็ม
มาเราต้องไปสู้กับลังโจรได้แน่ๆไปในหมู่บ้านนี้
เฮ้ยหมู่บ้านเอ้ยเราได้บ้านหลังใหม่แล้วทิ้งบ้านหลังนั้นกันเถอะ <laughs> ผมชอบตรงนี้มันดูดิมันมีวิวภูเขาสวยๆด้วยอ่ะเทียบกับบ้านเก่าๆเน่าๆนะไม่เจ๋งเลย
เอา
ผมปรับแค่20 chunk เองนะเนี่ย
แล้วผมเปิดกี่ชั้งวะทั้งนั้น
โอ้ตรงนั้นเห็นแล้วโอ้ปรับแล้วก็เห็น
ผมเปิด32 ชั้ง
พี่อาร์ตอยู่ไหนอ่ะ
รู้สึกว่าหมอนี่มันขึ้นหมู่บ้านคนแรกเลยรู้สึกว่านะ
แล้วก็หลงทาง เฮ้ยพี่อาร์ตโดของมาแล้ว
ไม่หมู่บ้านนี้ผมโดนหมดแล้วถึงหาไปก็ไม่เจออะไรแล้ว
โอ้มันสวยมากแถวเนี้ยดูดิผมมองไปตรงไหนก็สวยดูตรงนั้นดิดูดิภาพอย่างสวยเลยโอ้ตรงนั้นอย่างสวย
สวย
โอ้ยที่นี่แม่งโคตรสวยเลยซีดอะไรเนี่ย
อาดัก ของมาตัวนี้
แล้วจริง
พี่อาร์ตดูภูเขานั่นดิมันสวยมากเลยอะ เนี่ย Minecraft ที่คนเป็นเว้ยเอาจริงถ้าเราเล่น
เข้าใน
Minecraft แล้วเกิดที่ตรงนี้ครั้งแรกเลยผมจะรักเกมนี้มากๆเลยดูดิมองไปโคตรสวยพี่อาร์ตนะดู
เฮ้ยมีผึ้งด้วยเหรอ
ผมปรับเป็น24 chunk 23 chunk เลยดิ
โคตรสวยอะ
โอ้ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้คืออะไรโดนไปตายเลย
เลวีเลยไปเราไปหากันดีกว่า
พอได้ขี่ม้าหน่อย อ่านม้าอ่านม้าหน่อย
โอ้ย frame rate ตก
นี่เดี๋ยว
อ่านม้า
มันมีม้าตัวหนึ่งอาริฟิตยึดไปแล้วไม่ใช่เหรอเอาคืนแล้วเหรอ
ไม่ ถูกฆ่าทิ้งไปแล้ว
โอ้ดูน้ำตรงนั้นดิโคตรสวย ตอนนั้นเหมือนเรือรบเลย
อ่ะนั่นซากประตูที่พังอะที่ผมว่าข้างๆนั่นอะ
อ๋อเว้ยมันสวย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 
สวยมาก
วุดตรงนี้แบบmap เริ่มไม่โหลดเลย <laughs> ปรับ chunk เยอะ map ไม่โหลดเออว่ะมันแบบเหมือนสร้างเมืองอะไรทุกอย่างเลยโอ้มันถ้าเราซ่อมประตูเนี่ยมันจะไปโผล่ที่ที่สำคัญในนรกเว้ย
ใช่ เชื่อถือได้อะผมเคยสร้างแล้วมันเชื่อถือไม่ค่อยได้เลยนี่หมู่บ้านนี่ไง
เออ เฮ้ยมีอีกหมู่บ้านเออ
ใช่ใช่มันมีทั้งหมดสามหมู่บ้านเว้ย มันจะได้กลับบ้านเกิดเอานะ
เสียงโคตรดังเลยไม่ได้ยินเสียงพูดเลย อะไรพี่แม่งเอาขุดทิ้งเลย เฮ้ยละมะมันเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย
เอ้ยพ่อค้าพ่อค้าพ่อค้า
อ๋อ
ฆ่าทิ้งเลย
ตัวนี้มันโคตรไร้ประโยชน์เลยเออเอาเชือกมันมานี่แหละประโยชน์ของมันดอกเชือก
ไปเราไปหมู่บ้านโจรกันดีกว่าท่านประธานครับ
ใช่ไหม
เป็น
ผมได้ลูกสมุนละ
ไหน
ไป
ลาไปด้วยมันจำเป็นต้องใช้
พี่อาร์ตปิ้งอยู่รอพี่อาร์ตก่อน
ที่ไหนไปเลยไล่ไปเลย
เออเนี่ยวับวับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยนารู
<laughs>
ว่า
โตะนารูโตะโคตรโหดไปเลยช่วยกันลากดิมันใช้หลายคนลากได้ปะไม่ยอมไปมันจะกลับหลังอย่างเดียวเลย
ไม่เป็นไรฝั่งนี้
<laughs> แรงเราลากมันได้ด้วยเหรอวะเอ้ยตรงนั้นหมู่บ้านโจรกับหมู่บ้านทำไมมันต้องอยู่ใกล้กันด้วย
ซอมบี้
มันอยู่ติดกัน
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่เน็ต
ผมบอกแล้วว่ามันอยู่ติดกัน
เน็ต เน็ตโคตรด
มันจะอยู่ติดกันเสมอเลยีแล้วก็เอาของหมู่บ้านนี้ไปช่วยด้วยไงมีสองหมู่บ้าน
ปกติ ท่านจะ
summoner พี่อาร์ตพี่เป็น summoner เปล่า
แต่ถ้ามันง้างธนูแล้วก็เล็มก็เล็ม
เฮ้ยมันง้างแล้ว อ้าวพี่อาร์ตก็ไปแล้วเหมือนกันเฮ้ยท่าเดินโคตรเท่เลย golem เอามันเดินกลับแล้วตอนนั้นน่ะ
ผมบุกกัน
ช่วยมัน golem ไปตาย
ระวัง
อย่าเผลอไปตี golem นะกู
ระวังตายนะ
ชิบหายแน่นอน golem กำลังเดินกลับ
โอ้ย
หมดแล้วอ่ะ
ยังข้างบน
อ๋อมาแล้ว
เวอร์ชัน
พี่ฮาร์ดไม่มีส่วนร่วมเลย อ้าวรู้ไปหมดเลย
อันนี้นี่หน้าไม้ที่อยากได้
เฮ้ยต้องงี้ดิวะ สวย
อันนี้ลูกธนูที่ผมลูกธนู
ไหนลูกธนู
นี่ลูกธนูอยู่นี่
เราต้องเอาอันนี้ไปปักเหรอหรือยังไง
อ่าไอ้นั่นไม่จำเป็นอันนั้นจะทิ้งได้เลยก็ได้
มันใส่หัวไม่ได้เหรอ
แต่ว่ามันสามารถใส่โล่ได้
อ๋อใส่เป็นลายโล่นะ
ใช่ใช่สามารถใส่ได้
มันจะมืดแล้วอะทำไงดีพวกเราฟาร์มเวลไหม
เอ้ยผม นอนไหม
เฮ้ยมันยิงกับ skeleton วะ
ชาวบ้านจะไม่รอด
ดูดิ golem เดินติด
ออกไปนอน
ตอกสด
ก็อยู่ไปเรื่อยๆเลย
ๆฮ่า
creeper
เฮ้ยหน้าไม้สามมิติอย่างเท่
เราไม่มีปี
เฮ้ย creeper ข้างหลังไอ้พีท เอามันโหเสียงยิงทำไมโคตรดัง
จัดหน้า
เฮ้ยคอขาดเลย
เอาคอนเทนต์ไหมเดี๋ยวผมดื่มแบดโอเมนให้
เฮ้ยผมได้ยาอะไรอ่ะอ๋อ Ominous Bottle
อยากได้ไหมจะกินปุ๊บเดี๋ยวจะเกิดทันทีเลย
เราต้องมี golem อย่างน้อย4ตัวเรามี2ไปเถอะหาที่อื่นกันเถอะไป
ไม่ มาตามมาเมื่อกี้ผมเห็นหมู่บ้านเนี่ยฝั่งนี้
ผมชอบ biome โล่งๆนี่มากเลยมันเรียก biome อะไร grassland นะท่าวิ่งเราเท่มากเลยพี่อาร์ตดูพี่อาร์ตบินมา <laughs> พี่อาร์ตบินมาวิ่งกระโดดมันเร็วกว่าจริงๆด้วยว่ะแต่ว่าวิ่งแบบนี้มันเท่กว่าช่วยไม่ได้นะโอ้ไหนอะหมู่บ้านไม่เห็นเลย
นี่ขนาด
อยากได้ลูกโป่งลูกโป่งส่วนตัว <laughs> เอาเพื่อนไปไหนอะ
อยาก พี่อาร์ตดูดิไอ้คนหลงป่าโนหนึ่งเนี่ย
อยู่ไหนกันนะ
มามามา
ตรงมาแล้วเลี้ยวซ้าย
มันชื่อว่า B1
กล้วยหอมเหมือนกล้วยหอมไงไม่รู้อะ รู้จักป่ะ
โอ้ยโห
เกมอะไร มัน
บ้านนี้มรกต4 ก้อนเลย
เกมยิงเป็ด
ผมรำคาญเสียงผึ้งว่ะใครมันพกผึ้งมาวะอ่ะไปไหนก็ไปไปสร้างรังใหม่ก็ได้นี่คือบ้านใหม่ของเกบินไปไหนละกำลังบินกลับรังมาแล้วนะ <laughs>
น่าจะเป็นไบโอมโล่ง
โอ้อันนี้คือ biome ธรรมดาแล้วอ่ะไม่ชอบ biome นี้เลยเห็นแล้วเบื่อ
เลย
แล้วกลับไปวิ่งในทุ่งหญ้าดีกว่านะ ใครมันมุดอะไรอ่ะ
ใช่ผมเปิดไม่
มันจะโผล่อีกฝั่งไหมพี่อาร์ตเอามันโผล่ได้ด้วยเฮ้ยมันโผล่
ใช่ผมเปิดไม่ได้
ใช่
อีกฝั่งได้ด้วยพี่อาร์ตโคตรเท่เลยพี่รู้ได้ไงมันโผล่อีกฝั่งได้อะถ้ามันไม่โผล่ทำไงอะ
ใช่
วู้ เมื่อไหร่พวกเราจะแบบไปฆ่าบอสใต้น้ำกันวะเพราะผมกับพี่ฮาร์ดฆ่ากันมาแล้วนะเว้ยอะไรฟีรู้ป่ะ
เอ้ยพี่ ผมก็ข้ามมาแล้ว
มันบินได้แล้วนะเว้ยที่ผมสู้กับพี่ฮาร์ดอะใช่ไหมพี่ฮาร์ด
รู้ป่ะ
มันบินได้บินโฉบฟุบฟุบแล้วก็ปล่อยพายุได้ด้วย
พี่ทำอย่างกับปลาบินเลยนะ
โอ้ทุ่งดอกไม้สวยมาก
โอ้ โห
สวยว่ะ ผมชอบไบโอมดอกไม้ซะด้วย
สร้างบ้านตรงนี้ได้ไหมสร้างบ้านตรงนี้
เฮ้ยพี่ฮาร์ดก็ชอบเหมือนกันเนอะ
ผมชอบมากเลยตรงเนี้ยช่วงไบโอมดอกไม้นะ
เอ้ยหมู่บ้านต่างหากเฮ้ยหมู่บ้าน
เนี่ยมุม
เฮ้ยบ้านหลังนี้ต้องมีของดีบ้านห้องสมุดผมไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนมันมีของอ่ะ เฮ้ยผู้ใหญ่บ้าน
กล้องไหน
<laughs> พ่อใหญ่บ้านเฮ้ยขายหนังสือ enchant ด้วย Silk Touch เฮ้ยสัมผัสนุ่มนวลน้องเตียงนี้ว่างพอดีเลย ใครยังไม่นอน
ผมนอนเลยนะ
ไหนหาเตียงอยู่หาเตียงอยู่
เตียงสีขาว
หาเตียงอยู่
มัน พอได้ละ
คนนี้เอาแครอท22อันแลกมรกตพี่ฮะอะไรฟีดมาดิ
ผมมีแต่ข้าวเอาไหม
ไม่มีอะมันไม่รับแลกเลยบล็อกฟางนี่มันเอาอะไรขุดเร็วสุดอะ
อ่า ไอโฮโฮ
เฮ้ยกูไม่ได้ตั้งใจไอ้หนุ่มโอ้ยชี้หาละเฮ้ยมึงอย่าโดดลงมานะ
ไปตีโกเลมเหรอ <laughs> มันเอาจริงแน่พี่โดนตุ๋ยแน่
กูไม่ได้ กูจะปลูกผักเว้ย
พี่ต้อ งไปพ้นระยะมัน
พี่ต้องฆ่ามันทิ้งอะพี่ไม่ต้องฆ่ามันทิ้งเท่านั้นพ้นระยะไม่ได้แล้วช่วยไม่ได้แล้ว
ได้
นี่ไง
เอ้ยมันเดินติด
เพราะในเจ้า
อะไรเดี๋ยวผมดึงมันไว้พี่ฮัท
ดึงมันไป
ผมผูกมันไว้ละไม่ต้องกลัว
ปลูกก็แล้วเหรอ
เอ้าโหในบ้านอันเนี้ยในบ้าน blacksmith ใครเอาอันนี้ไปอ่ะ เราเปลี่ยนเราเอา mod ที่แบบเปลี่ยนสัตว์ในเกมเป็นสาวให้หมดเลยไหม
ได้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 ของชอบเลยงั้นนะ
<laughs> แล้วก็ลง mod เจนนี่เขาอีกอันนึง
ได้ได้ได้แล้วเอาไว้บินไปในช่องนะ
<laughs> ผมเห็นเขาลงแบบคลิปแค่3 วันนะยอดวิวเป็นหมื่นเลยช่องโนเนมอ่ะ mod เจนนี่อ่ะ <laughs> โคตรตึงอยู่ไหนไปไหนกันแล้วอ่ะโอ้ยข้างบนนั้นแบบเป็นทุ่งสวรรค์หน้าเป็นอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะดูดิบนนั้นนะถ้าเราขึ้นไปอ่ะเฮ้ย
แล้วมันอมแล้วอมเพชรไว้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ
ดู ดูเขาอมของเนี่ย
เนี่ยดูดไปไม่หยุดเลยเฮ้ยโปรละ
มันไม่ออกโว้ย
เอาเพชรมาเอาดาบเพชรมา สามก้อนสามก้อนทำ pickaxe ได้เฮ้ยพี่อันนำไปแล้ว มือโอ้ยตรงนั้นมันสวยมากเลยที่ลอยอยู่อะไรพี่เห็นปะ
ใช่ผมว่าจะเดินไปดูอยู่เนี่ยมันสวยมาก
ไปไหนกันแล้วอ่ะ เฮ้ยแกะสีชมพูเอาหมู
แกะไหนวะเว้ยเป็นหมู
<laughs> แล้วมันยืนซ้อนกันอ่ะมันยืนซ้อนกันกับแกะเว้ยแม่งสีชมพูนึกว่าจะแบบได้คอนเทนต์แล้ว
นึกว่า
มันเป็นแกะหายากเว้ยแต่ใน Minecraft The Movie ก็โชว์มาใน trailer เฉยเลยมันก็ไม่หายากอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยตรงนี้มันแบบโคตรน่าสร้างบ้านเลยมันเป็นร่องสี่เหลี่ยมดูดิตรงเนี้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่เฮ้ยผมเจอลามะว่ะ
ลาธรรมดาไม่ใช่ลามะผมว่าต้องเอาไปลาไปป่ามังกรเว้ย
Nether เรายังไม่ได้ไปเลยจะเอาอะไรไปปราบก่อน
เอาลาไปป่ามังกรไม่เคยดูอ่ะทริค เราจะไปไหนกันต่อเราไปโซนสวรรค์หน้าไหมหรือว่าเราจะไปทางนี้อยู่ไหนกันนะ
เออผมว่าสวนา
มากู
<laughs> มานี่ไงโอ้เราราชาไม้น้องมาเร็วพี่อาร์ตตามมาอู้ไม่เรื่องเลยมาคนจริงเขาไม่พึ่งม้ากันโว้ย
ดีดเลย
เฮ้ยหมู่บ้านใหญ่มุมคืนอีหมู่บ้านเหม็นๆ
เฮ้ยนี่ไงทำเบ็ดเลย
เฮ้ยใครอยู่ข้างในอ่ะเฮ้ยซอมบี้เราต้องช่วยเหลือหมู่บ้านนี้นะดิพีทจะทำให้มันกลายเป็นคน
ได้เบ็ดแล้ว
ไม่สน
นอนไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้จิ๋ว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 
อะไร
เออดูท่าวิ่งดิโคตรเกรี้ยวกราดเลย
ดีดเลย
ท่ามันเอาเรื่องมาเลยฮ่าฮ่าฮ่ายอ ไปของฉัน ไปเถอะ ไปไหนต่อเรามาปล้นหลายหมู่บ้านแล้ว
นอนก่อนไหม
ที่ไหนล่ะ
โอ้ยเสียงยิงโคตรแรงโอ่ง
ไม่รู้ผมขโมยเตียงหมู่บ้านเนี่ยไปนอนก่อนละ
คอขาดเลย creeper
เอามาหน่อยเอามาหน่อยเอามาหน่อย
ผมนอนบนต้นไม้นี่นะผมไม่สนใจใครงั้นนะ
มือ ไปไหนต่อ
พี่อาร์ตอยู่ไหนวะ
เคลมรีบอร์ด
เข้าไปนอนอยู่ไหน
ไปดิไปทางไหนต่อนำไปไอ้ชังเยอะ
เนี่ยเขาอยู่เนี่ย
ที่โดนยึดแล้ว <laughs> พวกเราเป็นโจรพวกเราสานต่อ villager ไม่ได้สานต่อ villager เราจะฆ่ามังกรเราก็ยึดโลก Minecraft นี้เป็นของเราตรงนี้มันแบบ basic มากเลย
อ้าว
ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยมันโล่งจุนแล้วที่นี่ biome นี่มันคือ
ใช่มันโล่งแล้วมันไม่มีอะไรละ
biome plain เฮ้ยภูเขาตรงนั้นสวยมากเลยภูเขาตรงนั้นสวยมากเลยดูดิยาร์ดดู
สวยสวย
พี่เห็นปะเนี่ย
ไอ้มันมีทางเชื่อมเป็นสะพานด้วยดิถ้าดูดีๆอะ
เนี่ย
เออโคตรสวยอะดูดิอ่ะ
ไปจบข้างบนไหม
แบบ เหมือนตรงนี้เขาเน้นรายละเอียดมากเลยนะ
คุณลองทาง
เอาม้าพี่หายไปไหนอะพี่อาร์ต
ที่ทิ้งไว้แล้ว
เอาแล้วอ่านมาเขาอะ
อยู่นี่แหละอยู่นี่เลย
เออโอเค
เขาเก็บใส่โปเกบอลแล้ว
เอามาปา
เอาเอ้ยเอ้ยเออมันเป็นสะพานจริง
เฮ้ยโคตรเท่เลยอะพี่อาร์ตข้างบนน่ะโอ้ย ดูดิโอ้มันสะพานเชื่อมกัน
เฮ้ยเอมอรัล
แบบหลายอัน โอ้ยดินแดนลับแลตรงนั้นมีเหล็ก4 อันพี่อาร์ไปขุดดิ
<laughs> ปีเตอร์เห็นเกาะนี่ปะเกาะเซอร์เวย์ของตัวเองอะเกาะแบบมินิมอลมากเลยตรงเนี้ย
ไหนก็เซอร์ไว น้อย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 
นี่ตรงเนี้ยเกาะมินิมอลมากเลย
โอ้ยโอ้ตอนนี้มันสวยมากเลยอ่ะพี่อาร์ดูมองไปแบบมีเกาะเล็กๆอยู่ตรงกลางเว้ยแล้วก็มีเกาะซ้ายเกาะขวา
นู่นแล้วด้านขวามีเกาะใหญ่อันนึงอะแยกจากเกาะอื่นเลยอะ
ตรงนั้นตรงทางซ้ายมันสวยมากเลยดูดิ
พี่อาร์ตตรงนี้เหมือนรูเลยเห็นปะรูนั่นเห็นปะเห็นรูปะ เดินไปรูเลย
เอ้ยเอ้ยสุดยอดเลยตรงนั้นอ่ะพี่อาร์ตพี่ชอบไปใช่เออ <laughs> ดูดิเข้าไปเลยเอ้ยลูกผู้ชายทุกคนต้องพุ่งหารูใครไปถึงก่อนคนนั้นได้เกิด
นี่อัลปาก้านี่มา มันดำมืดสนิทเลยอะ
ฮัลโหล
พี่อาร์ตเห็นผมป่ะ โอ้ผมมาถึงรูแล้วนะ
เจอแล้วเหรอ
เออมันชูนิ้วโป้งด้วยพี่เห็นไหมชูนิ้วโป้ง
เพราะ
เฮ้ยรองเท้า protection
เอ้ยเหมือนคาถาพ่อมดเลยอะโชเวล
เอ้ย นี่มันตลปัด <laughs> เอาดาบทองมาดิ
อาดามาราชาราชา
ผมจะเป็นโกคอร์สเอาโกคอร์สมาเห็นในมือผมไหม
โอ้คอนคอลเลกเตอร์
ไปกันเถอะ ว้า ครบเซต
จะไปไหนไม่มีทางไปแล้วมันตันแล้วทางเนี้ย
โอ้ยดาบมาสเตอร์เบรดเฮ้ยเราถึงอันนี้แล้วเหรอแฟตอะไรนะ แฟตแลนด์มันชื่ออะไรนะ
ฟาแลนด์ฟาแลนด์
เออฟาแลนด์ไปเราไปถึงฟาแลนด์เลยพวกเราแค่ไปจนภัยกันไปฟาแลนด์ของพวกเรานะครับ
เดี๋ยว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 มันมีหมู่บ้านอีกแก
ไปดิรออะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหมู่บ้านโจรอยู่ใกล้ๆเลย
เออ
ทางไหน
นั่นน่ะหลังโจรอยู่ตรงนู้นเลยอะ
โอ้นี่เหรอหมู่บ้านที่ว่า
พี่ว่าแต่
เอาทำไมมันนอนอย่างเงี้ยมันนอนอย่างเงี้ยเด้อตลก
ต่อไปน้อง
มีอะไรเฮ้ยกระดาษนี่ไงกระดาษ24 อันมาแลกกับเอาไม่เล่าอันนึงฟีดเฮ้ยขายหมวกเหล็กห้ามมรกต
ไปหลังโจรเถอะครับผม
เอาพี่ฮายอยู่ไหนอะไปพร้อมกัน
ไปก็อยู่นี่แหละในหมู่บ้านเนี่ย
เอาเลยกระโดดขึ้นไปบนนั้นเลย ดำน้ำไปมันไม่เห็นแบบในหนัง
มันเห็นแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาต้อนรับแล้ว
โอ้ยเฮ้ยยังขึ้นจากน้ำไม่ได้เลยเว้ยอ้าวโอ้ shit
ปั๊บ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 
ฮ่าฮ่า ฮ่า ข้าตามไปตามดาบเดียวปุ๊บ ว้ายโอ้ยมันวิ่งเร็วมาก
อืม
<coughs> เรามาหมู่บ้านไหนก็ไม่รู้ตัวเปล่าเลยดีนะเรานอนไว้ก่อนเถอะเอ้ย โอ้ต้องวิ่งตัวเปล่ากลับไปยังไม่เห็นยังไม่เห็น
โอ้ ไอ้เหี้ยของใครวะเนี่ยกูจะขึ้นบันไดยังไงเนี่ย
ไอ้ฟีขอผม
ช่างแม่งขึ้นมา
เฮ้ยผมได้หน้าไม้วะ ไม่ธนูได้ไงวะ
โอ้ยข้างบนเยอะชิบหายเลย
ตายอีกแล้วเหรอ
อยู่ของอยู่ข้างบนเต็มเลยอะ
ไม่มีดาบอะ
ไม่มีอ่ะโยนทิ้งไปแล้ว
เฮ้ยผมเอามือต่อยจนมันตายเลย
ในหมู่บ้านโจรอยู่นี่
นี่หมู่บ้านโจรนี่ไงเจอไฟเข้าไป
จะพูดตู่เลย
สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Minecraft สำหรับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้เราก็หมดตูดแล้วนะฮะมาติดตามกันว่าคลิปหน้านะครับจะได้อะไรบ้างเหลืออะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้เราก็เหลือแค่นี้แหละนะฮะใช่ไหมพี่ฮาร์ดแต่พวกผมหมดตูดแล้วอะโล่งจุนเลย
<laughs> ผมหมดแล้ว
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราทั้ง3คนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว